これ何？
これは谷みたいでしょ。
梅の実ね、梅の実。見せて、どこで拾ったの？โอ้โหนะคะ 梅の実นะคะนี่
よいしょ。
โอ้โห เยอะแยะเลย เอดิไปเก็บมาที่ไหนคะเนี่ย
เกมที่ทาง KN
ทางเคนใช่ไหมคะ ไปโชกักโกมาใช่ไหมโอ้โห เต็มเลยนะ เดี๋ยววันจันทร์เอาไปที่โรงเรียนด้วยนะ เอดิเก็บมาเยอะมากเลยすごい
すごいでしょ。
すごかったね。
こうしてペスコ君もいっぱいだよ。どんぐり。
どんぐりじゃない、これは梅の実。
エリキはどんぐりなんか
梅あ、どんぐりมีอันนึง เออ มีดงกุลีอันนึงด้วยโอ้
มี อีกสามอัน
มีสามอันเก่งมากเลย เก็บเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห一生懸命拾ったね
そう。อย่าไปทำどんぐりทำกับข้าวให้หน่อย
เลอะหมดเลยใช่ไหมคะ โอ้โห นี่ผลงานเอริกเก็บเข้าไปนะคะ เดี๋ยววันจันทร์ต้องเอาไปคุยที่โรงเรียนอีกนะคะ